สวัสดีค่ะ สาวๆทุกคนคะวันนี้เจอกับนัทเชลอีกแล้วนะคะ เรามีความสวยความงามมาเสิร์ฟกันอีกแล้วค่ะ แน่นอนว่าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความสวยความงามที่นัทนำมาฝากวันนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นแบรนด์จากเกาหลีใต้นะคะ เป็นประเทศที่นิยมที่สุดเลยในเรื่องของความสวยความงามกับแบรนด์นี้เลย Rivecowe นั่นเองค่ะ เขาเป็นอีกหนึ่งแบรนด์เครื่องสำอางนะคะ ที่ใส่ใจในเรื่องของคุณภาพมากๆค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นแบรนด์ base makeup นะคะที่ผลิตขึ้นมาโดยที่มีเขาเรียกว่าเหมือนกับความตั้งใจนะคะว่าจะผลิตเฉพาะเครื่องสำอางนะคะที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าแล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจได้ว่าจะผลิตสินค้าที่ปราศจากสารตกค้างแล้วก็ปลอดภัยให้กับทุกคนค่ะ มีจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าชั้นนำของประเทศเกาหลีใต้ด้วยค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้มาดูกันดีกว่าว่าแบรนด์นี้เนี่ยทำไมเขาถึงครองใจสาวๆนะคะ แล้วก็ความพิเศษในสารสกัดของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นเลยมาให้ดูนี่ค่ะ สวยหรูดูดีเป็นแบบลุคลูกคุณมากค่ะทุกคน สีสันเอาชนะใจไปก่อนเลยหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือแพคเกจจิ้งค่ะ นี่เห็นไหมคะ หรูมากมาในเฉดสีของแบบสีทอง สีชมพู ให้ความเป็นลูกคุณหนู ให้ความแบบน่ารักกรุบกริบแต่ดูมีเสน่ห์น่าหลงไหลนะคะ แล้วก็เนี่ยฝาของเขาเดี๋ยวปิดให้ดูก่อนนะคะทุกคน เวลาที่เราได้ไปจากที่กล่องนะคะ เขาจะมีแบบว่าเนี่ยตัดทองชมพูนะคะ ดูแบบหรูหราประดับกระเป๋าได้ เปิดขึ้นมาปุ๊บ นี่ เลิศมาก แล้วเนื้อของเขานะคะ จะเป็นเนื้อชิฟฟ่อนค่ะ นึกถึงขนมที่เป็นเนื้อชิฟฟ่อน เค้กชิฟฟ่อนอย่างเงี้ย เวลาที่เราทานเราจะรู้สึกว่าเนื้อมีความ soft นุ่ม เวลาทานเนี่ยนะคะ ละลายในปากเลยใช่ไหม ลิปของ Rivecowe เองก็เหมือนกันค่ะทุกคน เวลาที่เราใช้ไปแล้วที่สัมผัสกับริมฝีปากของเราเนี่ย เราจะรู้สึกได้ถึงความนุ่ม ละเอียด ละมุน แล้วสีของเขาเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่ามีสีที่พิเศษด้วยนะคะ รวมไปถึงเฉดสีอื่นๆที่มั่นใจได้ว่าทุกคนเนี่ยพอได้ใช้แล้วนะคะ ได้ใช้ทุกสีแน่นอนถ้าเกิดซื้อไป แล้วก็แต่งตัวได้ง่ายกับทุกลุคเลยค่ะ เพราะว่าโทนสีเนี่ยก็คือผลิตออกมาได้ cover เลยนะคะแล้วก็เนื้อลิปของเขานะคะ สามารถเกลี่ยง่ายนะคะ สามารถทาได้ง่ายแบบสม่ำเสมอ โดยที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีแปรงในการทาลิปอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะใช้ตัวลิปนะคะ ทาได้เกลี่ยได้เองเลย เติมง่ายเติมระหว่างวันได้นะคะ ไม่ต้องมีเทคนิคอะไรมากมาย สีชัดสีแน่น และที่สำคัญนะคะสำหรับลิปชิฟฟ่อนตัวนี้นะคะเขามีสารสกัดที่บำรุงริมฝีปากของเราอย่างที่นัทบอกไปนะ มีสารสกัดจากดอกไม้นานาชนิดนะคะ เป็นแบบ Pure Flower Complex นะคะ ก็คือรวมเอาดอกไม้นานาชนิดค่ะ มาสกัดแล้วก็รวมอยู่ในนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไวโอเลตสามสีนะคะ ดอกคำฝอย ดอกไทม์ ดอกเอลโทเซีย ดอกคุณนายตื่นสายนะคะ ก็คือจะอยู่ในนี้หมดเลย แล้วก็เวลาที่เราได้ทาเนี่ย เราจะรู้สึกได้ถึงความชุ่มชื้น แต่ไม่มันแล้วก็ไม่เหนียวไม่หนักริมฝีปากค่ะ ตอนนี้นัททาอยู่นะคะ แล้วเฉดสีที่นัททาเนี่ยเป็นเฉดสีพิเศษ ที่ต้องบอกว่าโดยส่วนตัวเนี่ยไปหาซื้อลิปมานะคะ โทนสีที่เป็นแบบเนี้ยนะคะ หาได้ค่อนข้างยากในหลาย ๆ แบรนด์ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นสีที่คือทาแล้วยังรอดอยู่อะคือเหมือนกับว่าส่วนผสมของเฉดสีที่ลงตัวในโทนนี้เนี่ยหาค่อนข้างยาก นัทเองเพิ่งจะเจอแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่สองที่แบบรู้สึกว่าทาแล้วถูกใจ ก่อนที่จะแนะนำสีนี้เราไปให้ดูสีอื่นก่อน เพราะว่าสีนี้เนี่ยเขาเป็นแบบ signature เอาไว้ที่หลังนะคะอ่ะเรามาดูโทนสีแรก สีนี้เนี่ยเป็นโทนสี red red แบบ red แดงนะคะ ต้องมีติดกระเป๋า ใครที่ยังไม่มีลิปสีแดง แนะนำเฉดนี้นะคะ โทนสีแดงนะคะ ต้องมีติดกระเป๋า เพราะว่าเวลาที่เราทาลิปสติกสีแดงเนี่ยทุกคน มันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเรามีพลัง เรามีแบบความ smart ความเซ็กซี่อยู่ในตัวนะคะ แล้วสีแดงโทนนี้เนี่ยเขาไม่ได้แดงแบบว่าอุ้ยแดงแปรดแดงแป๋นแต่ว่าเป็นแดงที่ดูมีเสน่ห์น่าหลงใหล แล้วเวลาทาไปเห็นไหมคะว่าจะมีความเงาวาวๆนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่ได้วาวจนเกินไปเนี่ย คือด้วยความที่เนื้อเขาละเอียด แล้วก็มีความชุ่มชื้นด้วย อันนี้จะเป็นโทนสี red นะคะ ต่อไปนะคะ โทนสีนี้ Hot Pink ค่ะทุกคน Hot Pink ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Pink แบบ hot hot นะคะ ทายังไงให้ทาสีชมพูแล้วมีความฮอต นี่เลย ใครอยากได้สีชัดๆ เข้มๆ ก็ทาหลายๆ รอบเหมือนที่ตอนนัสวอชนะคะ ชมพูแบบ hot pink เนี่ยก็จะให้ความรู้สึกแบบมีความหวาน มีความละมุน แต่ว่ายังให้ความแบบสวยสง่าในผู้หญิงคนนั้น มีความรู้สึกน่าค้นหา แล้วก็ปรับสีผิวเนี่ยนะคะ ให้ดูกระจ่างใสดูสว่างขึ้นดูแบบเมื่อไหร่ที่มันมีโทนชมพูเข้ามาตัดในสีในตัวของเราเนี่ย มันจะให้ความรู้สึกสดใส แล้วก็เป็นสีที่แบบมีชีวิตชีวา เพราะฉะนั้นเนี่ยพอทาสีนี้ไปแล้วนะคะ ก็คือจบเลย เมคอัพตัวนี้ก็คือจบเลย เรียกว่าเป็นแบบ complete look ได้นะคะ อ่ะ อันนี้เป็น hot pink สีที่แบบแนะนำเหมือนกัน ส่วนอีกสีหนึ่ง อันนี้จะมาในแนวแบบว่า nude nude หน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Rivecowe Tone Shade Brown นี่ Chiffon Brown นะคะ อันเนี้ย เชื่อว่าไม่ใช่แค่สาวๆวัยรุ่น แต่ว่าแบบวัยคุณพี่คุณแม่คุณน้าคุณอา สามารถทาได้หรือไปถึงคุณป้าคุณยายเลยนะ เพราะตอนนี้ความสวยไม่ได้หยุดอยู่ที่วัยรุ่นเท่านั้นค่ะ ไปถึงรุ่นคุณแม่คุณยายก็ยังทาลิปสติกกันอยู่ถูกไหมคะ นี่เลยเนี่ยสีนี้นะคะเป็นโทนนูดน้ำตาลที่ไม่ไม่นูดแบบป่วยเนาะ เพราะฉะนั้นสีนี้ใช้ได้ทุกวัยนะคะอ่ะลองดูสีนี้สำหรับ Chiffon Brown และสีสุดท้ายภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่าชอบ อันนี้ทาเลยทาเองเมื่อกี้นี้นะคะ เป็นโทนสี orange ค่ะ orange ท่องตามดิฉันนะคะ orange ค่ะ ไม่ใช่ orange แล้วก็ไม่ใช่แบบ orange ธรรมดา คือสีตัวนี้เขาเป็นโทนสีส้ม ที่มีการผสมแบบส้มนม ชมพูนมเข้าไปในตัวโทนสีของเขา เห็นไหมคะ มันจะให้ความรู้สึกแบบ คือไม่ได้ส้มแบบสว่างซีดไป แล้วก็ไม่ได้ชมพูแบบหวานไป คือเป็นส่วนผสมโทนสีที่ลงตัว มีความนุ่มนวล มีเสน่ห์ แล้วก็น่าหลงไหลมาก แล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า เฮ้ยเป็นสาว innocent แต่ก็แบบแอบเซ็กซี่น่าหลงไหลเบาๆ เออ มันมีความซุกซนอยู่ในโทนสีนี้ แล้วเนี่ยอย่างวันนี้นัดคือแต่งชุดมา แน่นอนว่าโทนสีของเสื้อผ้าเองเนี่ยนะคะ ก็มีผลด้วยว่า เอ๊ะ เราจะเลือกสีลิปยังไงให้มันดูแบบทำให้เสื้อผ้าของเรา ลุคของเราดูสดใสขึ้น อันนี้ก็ช่วยได้นะคะ ลองเลือกเฉดสีของเขาดูจริงๆเนี่ยเขาจะมีอีกหลายเฉดสีเลย แต่ว่านัทขอแนะนำนะคะที่แบบสีสีเนี้ยควรมีซื้อไปเลยสี่สี รับรองว่าได้ใช้จนหมดแท่งแน่นอนนะคะ และแบรนด์นี้ให้ทั้งในเรื่องของการดูแลบำรุงริมฝีปากของคุณนะคะ ให้สีที่สวย แล้วก็ตัวเนื้อของเขาเนี่ยเป็นชิฟฟ่อนแบบเบาๆ บางๆ แต่ทาแล้วเนี่ยมีอะไร สวยแบบเล็กๆ น้อยๆ แต่มากนะคะ แบรนด์ใหม่ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ลอง เปิดใจกับ Rivecowe ค่ะ สำหรับสาวๆ คนไหนนะคะ ไม่ต้องสาวๆ วัยรุ่นนะคะ สาวๆ คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาก็ได้ อยากได้แบรนด์นี้ไปลองนะคะ รับรองว่าคุณต้อง love แน่นอนเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ในดวงใจที่นัทเนี่ยแบบภูมิใจนำเสนอมาก หาซื้อมาติดกระเป๋าไว้นะคะ สวยหรูดูดี มีเสน่ห์ Rivecowe ค่ะ